สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Bloodline Last Royal Vampire กันนะคะเพื่อนๆสำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสะสมตัวละครนะคะ แนว RPG ภาพน่ารักน่ารักสไตล์อนิเมะกันเลยสำหรับเกมนี้เนี่ยออกแนวเรือเรื่องเป็นแบบธีมแวมไพร์นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องรวบรวมก่อตั้งทีมฮีโร่ของเรา เพื่อจัดการกับพวกเหล่าปีศาจพวกหมอผีแล้วก็พวกแวมไพร์ที่ชั่วร้ายต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาล่ะ ไปลุยกันเลย เข้ามาแล้วนะคะจะมีเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับตัวละครนะคะต่างๆ ดูสิ ภาพตัวละครนี่น่ารักมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ สามารถมาติดตามเนื้อเรื่องสนุกๆของเกมนี้กันได้นะคะเพื่อนๆ ตัวเกมเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ ไม่ได้มีหลากหลายภาษานะคะ แต่ว่าเพิ่งเข้าใน store ไทยรวมถึง เอส อี เอ ด้วยนะคะ เพื่อที่แบบว่าจะได้มาสนุกกัน จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยก็เปิด global มานานแล้วนะคะเพื่อนๆ มา สลับการ์ดนะคะ เพื่อโจมตี อ่า นี่เลย จะเป็นแบบแนวนี้ใช่ไหมแบบใช้การ์ด นี่ เพื่อที่จะโจมตีฝั่งตรงข้ามนะคะเพื่อนๆ โอ้ ภาพตัวละครปุ๊กปิ๊กน่ารักมากเลยอะแต่ว่าฉากที่เป็นตอนเนื้อเรื่องนี่สนุกมาก อ่า ตอนนี้เนี่ยเขาให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการโจมตีเบื้องต้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นการกดใช้การ์ดเพื่อออกไปโจมตีศัตรูนั่นเอง ชนะแล้วสำหรับด่านนี้จะได้รับของรางวัลที่เอามาอัปเกรดตัวละครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองน้ำยา อี เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็ไอเห็ด เอาล่ะ ด่านนี้เรามีฮีโร่เพิ่มมาอีกหนึ่งคน เป็นสาวสวย โอ้ย ตัวน้ำแข็งเหรอ เอาล่ะ สลับการ์ดเพื่อโจมตี ลุยกันเลย โอ้โห ฝั่งนู้น Archangel ยูเรีย โอ้ย ดูโหดมากเลย แล้วเราจะสู้เขาได้เหรอเนี่ย สู้ด้วยฝีมือไม่ได้ เราก็ใช้น้ำยาแล้ว นี่เลย กดใช้น้ำยาไปที่ตัวละครใหม่ที่เราเพิ่งได้รับมานะคะ ตัวน้ำแข็งเมื่อกี้ที่ถูกสาปให้ตัวแข็งโป๊กเมื่อกี้นี้ เอาล่ะ และก็ได้เวลาที่เราจะออกโจมตีกันแล้ว ฟึบ นะ โอ้โห โอ้โห ทำไมฝั่งนู้นโจมตีโหดมาก จัดการเลยเพื่อน ตอนนี้คือยืมตัวเพื่อนมาใช้นะ <laughs> ฝั่งเรานะคะ ตัวละครเนี่ยก็จะมีสองตัวนี่แหละ แต่สามารถยืมตัวฮีโร่ของเพื่อนมาใช้ได้นะ ผ่านไปได้อย่างสวยงาม แต่ละด่านเนี่ยจะมีการเก็บดาวด้วย มี mission ให้เราทำด้วยนะคะ มาเรียบร้อยแล้วสำหรับ tutorial ก็การต่อสู้เนี่ยก็ไม่ยากนะ ก็คืออยากตีตัวไหนก็กดใช้ skill ไปนะคะ ตั้งชื่อตัวละคร ตั้งชื่อทีมกัน พร้อมแล้วจ้า Onsezwie พร้อมลุย เริ่มเกมของจริงนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมาหาตัวละครเพื่อที่จะให้เขามาเข้าทีมฮีโร่ศักดิ์สิทธิ์ของเรากันก่อนเลย มาดูซิว่าใครจะเข้าร่วมทีมกับเรา มาแล้วแบบว่าเปิดวงเวทศักดิ์สิทธิ์เพื่ออัญเชิญมาเลย Tiger Girl แหมน้องน่ารักจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ อยากจะ summon อีกสักสิบที <laughs> แต่ไม่มีการ์ดนะ โอเค ฮีโร่ตัวแรกของเรา มา ดูซิว่าจัดทีมนี้ยังไงกัน นี่เลยนะคะ ตำแหน่งที่เราว่างอยู่ แล้วก็เลือกตัวละครนั้น แล้วก็กด confirm เราสามารถเอาตัวละครลงต่อสู้ได้ครั้งละ ห้า ตัวอย่างนั้นเหรอ มาเริ่มจากด่านแรกนะคะเพื่อนๆ ต้องมีแบบว่าเปิด contract อะไรกันก่อนด้วย โอ้ มี supporter เข้ามาช่วยสู้นะคะ อีกหนึ่งคน โอ้โห ก็คือแบบ ตอนนี้เรายังไม่ได้ add เพื่อนไง ก็จะมี เอ็น พี ซี นะคะ มาช่วยสู้ ก็คือที่เราทำ contract กับเขาเมื่อกี้นี้ และระบบการต่อสู้แบบอัตโนมัติก็มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสามารถกด auto เพื่อเคลียร์ด่านได้เลย นี่ โอ้ อย่างไว คือมันจะมีปุ่มที่ให้เร่งความเร็วในการโจมตีในการผ่านด่านด้วยไง <laughs> ตอนนี้เราก็กดคูณสามไปเลยนะคะ นี่ ก็จะสู้แบบอัตโนมัติเพียงแค่เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชา หาตัวละครโหดๆเจ๋งๆเข้ามาร่วมทีม แล้วเราก็ลุยฝ่าด่านไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาสู่นี่ละ ดินแดนที่เป็นป่านะคะเพื่อนๆ ลุย จะรออะไร อู้ เจอกับสแลมผี โอเค <laughs> สแลมเราก็ยังดึงเป็นผีได้ วิญญาณสแลมที่ถูก ฮีโร่นะคะ จัดการในป่า <laughs> จริงๆ นี่เป็นหัวหน้าสแลมผีแล้ว เป็นวิญญาณปุ๋งๆสีเขียวเลยอะ่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งด่านอย่างสวยงามนะคะ ด่านป่า อันนี้ก็จะเป็น quest เจ็ดวันนะคะ เพื่อนๆให้เราทำ mission ต่างๆของแจกก็จะเพียบเลย รวมถึงมีตัวละครใหม่ๆให้เรานี่ด้วยรับเข้าทีมกันมาด้วยนะคะ และอันนี้ก็คือรางวัล login ต่างๆ โอ้ เดี๋ยวนะ วันที่สองนี้ได้ฮีโร่อีกนะ คือจะมีฮีโร่ มีตัวนู้นตัวนี้นะคะ แจกเรื่อยๆเยอะแยะเลยล่ะ และอีเวนต์ก็อย่างเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนี่ เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่คลาส summon mage นะ ก็จะมีตัวละครมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตัวละครเกมนี้มีเยอะมาก เยอะแบบ สามร้อย ตัว <laughs> เมื่อกี้ที่เข้าไปดูรายละเอียดมา คือพี่จะเยอะไปไหนแล้ว อีเวนต์เยอะมากเลยเพื่อนๆนี่ดูดิ ที่หน้า interface นี้นะคะ เนี่ยมีอีเวนต์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมอีเวนต์ที่เป็นอีเวนต์สำหรับผู้เล่นใหม่ quest เบื้องต้นอะไรอีกนะ คือเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วย อีเวนต์พิเศษ Limited Event นะคะ เป็นตัวละครนี้นี่ ก็จะมีให้เราไปลุยด่าน แล้วก็สุ่มกาชา หาตัวละครน่ารักน่ารักเข้าทีมเพิ่มกันอีกนะคะ คือมีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายแน่ๆเลย ถ้าเกิดใครกำลังหาเกมแนว RPG นะคะ ที่มีอะไรให้ทำเยอะๆนะ แต่ว่าเขามีเนี่ย อีเวนต์อะไรเยอะแยะเนี่ย เราก็จะหาของที่แบบเล่นไปได้เรื่อยๆ ง่ายๆ เพลินๆเลยนะคะ แอบดูช่องจดหมายสักนิดนึง มีอะไรแจกบ้างไหม ยังไม่มี <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ในส่วนของ quest นะคะ เพื่อนๆก็จะมี quest ให้ทำรายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็ quest ในช่วงของเป็นลักษณะของช่วงอีเวนต์สั้นๆอีกเหมือนกันนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มกาชากันเนาะ เอาล่ะ โจมตี เจ้าพวกสิงสาราสัตว์ที่อยู่ในป่ากันต่อไปเลย รอบนี้เราจะต้องมาโจมตีเจ้าตัวนี้ด้วยนะ ที่เป็นภูตในป่าเพื่อนๆ เฮ้ย ถึงด่านบอสแล้ว บอสเป็นตัวธนู นี่เจอพวกเราลุมยำ ลักษณะจะเป็น turn-based เหมือนกันเนาะ เวลาต่อสู้นะคะ เคลียร์ อย่างสวยงาม ตัวละครน่ารักดีนะ จิ้มไปได้แบบเพลินๆกันเลย เกมนี้ก็จะมีระบบกิลด์แล้วก็มีในส่วนของ พี วี พี ด้วยนะคะ เพื่อนๆมี Challenge มี Dungeon แล้วก็อันนี้เป็นอีเวนต์ เดี๋ยวขอแอบดูอีเวนต์ช่วงนี้สักนิดนึงสิ โอ้ เป็นอีเวนต์ฟาร์มหาของนะคะเพื่อนๆ จะมีเนี่ยหาวัตถุดิบ แล้วก็มีพวกฟาร์มของต่างๆ เอาล่ะ พอได้ของมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลย เราจะมาสุ่มตู้นี้กัน ตู้แรกนี่แหละที่มีตัวละครเยอะแยะนะคะ จริงๆแล้วก็มีตู้หลายตู้นะเพื่อนๆ เกมนี้มีตู้ที่เราสามารถเลือกตัวละครได้ด้วยนะ คือแบบว่าถ้าเราอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็กดติ๊กไปนะคะ ก็เลือกได้ แต่ว่าเราสนใจตู้แรกเมื่อกี้นี้มากกว่านะ เอาล่ะ ตู้แรก ตู้แรก ตู้นี้เลย เมื่อกี้นี้ได้รางวัลมาเป็นตั๋วห้าใบใช่ไหม เราก็จะซื้อเพิ่มอีกห้าใบ จะได้สุ่มแบบสิบทีนะคะเพื่อนๆ นี่ เรามีเพชรอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย ซื้อไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอเค แลกเลย และก็ตั๋วครบแล้วนะ สิบใบ มาดูซิว่าเราจะได้ตัวเจ๋งๆหรือเปล่า Newcomer Limited Summon นะคะ สุ่มสิบทีได้ได้สิบห้าตัวด้วยเหรอเอ้ยเจ๋งดี แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับตัวละครห้าดาวด้วยนะคะ มาเลย ขอให้โชคดีได้ห้าดาว ได้อยู่แล้วตัวหนึ่งแน่นอน ขอหลายๆตัว มาเลย ตัวแรกสามดาวคุณเล็ก <laughs> และสามดาวนะคะ Redeemer และพี่คนนี้ Rogue Smashing Pumpkin และตัวนี้สามดาวนินจาฮารุกะ ต่อไป โอ้โห แสงวิบวับมาแล้ว เขาบอกให้เราเลือกนะว่าจะ slide up หรือ slide down เราลอง slide up ดูชวบ โอ้ ตัวละครห้าดาวนะคะเพื่อนๆ เป็น Star Force Blade อิริ นี่นะโอ้คนนี้เป็นท่าแสงด้วยนะ เอ้ย เจ๋งเลย ดาบศักดิ์สิทธิ์ ว้าวสุดยอด อีโชคดีห้าดาวหนึ่งตัวแล้วนะ แล้วตัวนี้สามดาวนะคะ เป็น Sorcerer และต่อไปจะได้ห้าดาวอีกสักตัวหนึ่งไหมสามดาว Recorder George ต่อไปสามดาว โอ้ทำไมน้อง เละเลยอะ Sinner ไดโมนิ ต่อไป สี่ดาวไรเดอร์โซเฟีย โอ้ย น้องเท่มากเลยอะต่อไปสามดาวนะคะเบลดดีไซเวอร์ โอ้ ได้ห้าดาวมาหนึ่งตัวก็คือตามที่เขาการันตีนี่แหละเพื่อนๆ โอเค ก็ถือว่า <laughs> ไม่รู้จะบอกว่าเกลือหรือไม่เกลือ <laughs> ถ้าใครชอบเกมแนว RPG นะคะ ก็ดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันดูช่องทางการดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย